อาจารย์คะตอนนี้เนี่ยทำไมค่าเงินสกุลต่างๆเนี่ยโอ้โหมันถึงผันผวนได้ขนาดนี้และล่าสุดเนี่ยสกุลเงินยูโรมันไปเทียบเท่ากับดอลลาร์เท่ากับว่า1ยูโรเท่ากับ1ดอลลาร์
เกือบ
เกือบๆใช่ไหมคะ
1.00009
ค่ะ
อ่ะหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ
1ยูโรเท่ากับ1ดอลลาร์
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่ก่อนจะบอกตรงนั้นเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง
อันนี้มัน
สังเกตดูคือเราอาจจะดูไม่ทั่วทุกสกุลนะแต่ว่าสกุลหลักๆเช่นเงินยูโร
ค่ะ
เงินเยน พาวด์สเตอร์ลิงเนี่ย สามสกุลนี้เนี่ย เทียบกับดอลลาร์แล้วอ่อนตัวหมด
ค่ะ
อย่างเยนนี่ผมเข้าใจว่าตอนนี้ดอลลาร์เยนน่าจะประมาณ137เกือบ140นะ เงินปอนด์นี่รู้สึกจะประมาณ 1.2 หรือไงเนี่ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิด ส่วนเงินยูโรเนี่ย ก็1 ต่อ 1ละ นะ
อันนี้ประมาณ 20% นะที่อ่อนค่าลงมาตั้งแต่ต้นปีอะค่ะ
ดอลลาร์บาทก็ประมาณ36บาทต้นๆขณะนี้เนี่ยการแลกเงิน1ยูโร ได้กี่บาทกับการแลกเงิน1ดอลลาร์ได้กี่บาทเนี่ยใกล้เคียงกันประมาณ36บาทเศษๆทั้ง3สกุลรวมทั้งไทยเป็นสกุลที่4เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีความชัดมีความเหมือนกันอยู่อย่าง ก็คือว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบาย มีช่วงห่างกับ อัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐอย่างมีนัยยะสำคัญ
อืม
เงินสกุลยูโรเนี่ยมีความแตกต่างประมาณตอนนี้ก็ยูโรเท่ากับศูนย์ก็แล้วกัน
ค่ะ
ญี่ปุ่นก็เท่ากับศูนย์แต่ที่จริงติดลบนะ
อันนี้คือดอกเบี้ยของเขา
มีอังกฤษเนี่ยที่อาจจะดอกเบี้ยนโยบายตอนนี้เลือดรู้สึกจะ 1.25 แต่เขามีปัญหาเงินเฟ้อสูงนะ
ค่ะ
อังกฤษของเราตอนนี้ 0.5 ก็ห่างจากอเมริกาประมาณว่า 1.25 นะก็อันเนี้ยมันเป็นแนวโน้มคล้ายๆกันคราวนี้กลับมาเรื่องของยูโร ยูโรนี่เป็นเงินสกุลถามว่าใหม่ไหมใหม่ ใหม่ในใหม่ทันผมเห็นน่ะ
อ่า
เงินยูโรเนี่ยเริ่มต้นปี 1999
ค่ะ
2532 นะใช่ไหม
นุ่นเพิ่งเกิดเอง
2542 โทษ
อ๋อ2542
2542ใช้เงินสกุลยูโรประกาศใช้ยูโรแล้วก็มีประเทศที่เข้าร่วมกลุ่มในยูโรโซนเนี่ยตอนแรกรู้สึกจะประมาณ16ประเทศแล้วตอนหลังก็ขยับขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วตอนนี้อาจจะประมาณสัก19และอาจจะมีประเทศอื่นเข้ามาร่วมด้วยแต่มีเงื่อนไขในการจะต้องทำอะไรต่อมีอะไรเสาหลักของเงินสกุลยูโรก็คือเยอรมัน
ค่ะ
ฝรั่งเศสอิตาลีแล้วก็จะมีประเทศเล็กประเทศน้อยที่ก็สำคัญเหมือนกันอย่างเนเธอร์แลนด์อย่างอะไรพวกนี้แต่ก็มีบางประเทศที่มีความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจไม่ได้เข้าสหภาพยุโรปโทษอยู่ในสหภาพยุโรปแต่ไม่ได้ใช้เงินสกุลยูโรอย่างน้อยเท่าที่ผมจำได้ก็จะมีเดนมาร์ก
อืม
ไม่ใช้แล้วก็จะมีนู่น อะไรอังกฤษ
ค่ะ
ที่น่าเสียดายมากว่าตอนที่จัดตั้งระบบยูโรอังกฤษเนี่ยไม่เข้าร่วมนะซึ่งก็จะคิดถูกคิดผิดก็อีกเรื่องนึงอ่ะ
ค่ะ
เขาใช้เวลาเคลียร์เงินสมัยก่อนคุณนุ่น เวลาไปต่างประเทศไปยุโรปเนี่ยเราต้องแลกเงิน4-5 สกุลนะครับ
ค่ะ
ต้องมีทั้งเงินฟรังฝรั่งเศส เงินฟรังฝรั่งเศสเงินลีของอิตาลี เงินดอยช์มาร์กของเยอรมัน
ที่อาจารย์บอกว่านุ่นไม่ทันหรอก
แล้วก็ยังมีเงินถ้าไปยุโรปถ้าไปอังกฤษด้วยก็ปอนด์สเตอร์ลิง
ค่ะ
แล้วก็มีอันอื่นด้วยผสมกันหลายๆสกุลนะ ประเทศ เขาตกลงกันก็จัดระบบอะไรเรียบร้อยแล้วก็ตอนนั้นน่ะมีแต่ตัวเลขแล้วก็รอเวลา3 ปีเพื่อแลกเงินกับทาง
ค่ะ
เอาเงินที่เป็นเงินสกุลท้องถิ่นเนี่ยไปปรับค่าแล้วก็แลกเป็นเงินยูโรมาใช้แล้วก็เริ่มใช้ธนบัตรยูโรจริงๆจังๆถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี 2543 นะก็เท่ากับว่า
ค่ะ
ตอนเริ่มต้นเนี่ย ได้กำหนดค่าเงินยูโรอันนี้ก็ต้องสำคัญมากว่าจะต้องกำหนดยังไงมันไม่ให้สูงไปต่ำไปเนี่ย
ค่ะ
เข้าใจว่าจะประมาณ1ยูโรเท่ากับ 1.6 1ยูโรเท่ากับ
อืม
1.6 ดอลลาร์สหรัฐแล้วมันก็สวิงไปสวิงมาจนมาต่ำสุดนะ 1.2 นะ
ค่ะ
1.2 ตอนที่อ่อนค่าที่สุดนะ
ค่ะ
แต่ไอ้ 1.2 ที่ว่าตอนนี้มันอ่อนกว่า 1.2 แล้ว
ใช่ อันนี้มันเป็นการร่วงต่ำสุดในรอบ 20 ปีอ่อนค่าสุดตั้งแต่ธันวาคมปี
ตอน
54
ก็เนี่ยก็ตอนนั้นนะประมาณ 1.2 ลงมาเหลือ 1.0 เนี่ยก็คือลงมา 20% อันนี้ก็ชัดเจน
ค่ะ
ก็ต่อไปก็ตอนนี้สหภาพทางธนาคารกลางยุโรปซึ่งเป็นคนดูแลเรื่องการออกธนบัตรเงินยูโร แล้วก็ออกพันธบัตรยูโรของธนาคารกลางยุโรปเนี่ยก็ต้องไปคิดอ่านว่าจะทำยังไง
ค่ะ อืม
ก็ต้องปรับค่าอะไรต่ออะไรแต่ว่าเราก็รู้ว่ายูโรจะกลุ่มในยุโรปรวมทั้งในยูโรโซนสหภาพยุโรปเป็นก้อนใหญ่
ค่ะ
เล็กลงมาคือยูโรโซนแล้วยังมีอีกก้อนหนึ่งเป็นเขาเรียกว่านาโต้นะไอ้นั่นมันเรื่องทหารเนี่ยแต่ว่าสหภาพยุโรปบวกกับยูโรโซนแล้วก็มีนอกสหภาพยุโรป
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยแต่ว่าเอาเป็นประเด็นก็คือว่า จะต้องมีการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินเพื่อไม่ให้ค่าเงินยูโร
ค่ะ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเราไหมคะ
อ่อน มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงแต่มันก็เกี่ยวข้องในแง่ว่าถ้ายูโรมันอ่อนถ้าบาทมันแข็งเมื่อเทียบกับยูโรเงี้ยใครที่ส่งของไปขายในสหภาพยุโรปแล้วรับเป็นเงินยูโรก็ได้รับน้อยลงเมื่อก่อนเนี่ยเอายูโรกลับมาเป็นเงินบาทประมาณ 40 40 42ถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่ดอลลาร์ประมาณ34
อืม ค่ะ ค่ะ
35อะไรเงี้ยนะแต่ตอนนี้มันก็เกือบเท่าๆกันละ
ค่ะและที่เขาว่ากันว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจทางฝั่งยุโรปเนี่ยมันจะป่วยอันนี้จริงไหมอาจารย์
ก็ ก็ป่วยเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องพลังงานจะก็เห็นว่าจะไม่ได้ก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียจะไม่ได้น้ำมันจากรัสเซียน้ำมันดิบอันนี้มันก็ต้องกระทบกับต้นทุนก็กระทบ
ค่ะ
กับ เขาเรียกว่า สายการผลิตด้วยแล้วก็เป็นวัตถุดิบด้วยอันนี้ก็กระทบแน่นอนแล้วเขาก็มีปัญหาเงินเฟ้อแล้วเขาก็มีปัญหา
ค่ะ
ภายในของเขานะมันก็ต้องบอกว่า แล้วมันเป็นแต่ละประเทศมันหลายประเทศคุณต้องเข้าใจนะว่าแม้ว่าจะมีธนาคารกลางยุโรปแต่มันยังมีธนาคารยังมีแบงก์ชาติของแต่ละที่นะ
อืม ค่ะ
แล้วคนที่พิมพ์ธนบัตรยูโรของแต่ละ ไม่ใช่ว่าธนาคารกลางยุโรปที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเป็นคนพิมพ์ธนบัตรยูโรคนเดียวนะมันมีประเทศอื่นพิมพ์ด้วยแต่มันมีการควบคุมปริมาณแหละ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เอาเป็นว่า เกือบที่ เงินยูโรจะร่วงตอนที่เกิดวิกฤตที่กรีก
ค่ะ
นั่นนะเกือบจะมีการยกเลิกเพราะกรีกเขาจะไม่อยู่อะไรต่ออะไรจำได้ไหม
จำได้
ก็เป็นว่าเขาผ่านวิกฤตมา พูดง่ายๆว่า เราก็คิดว่าการมีเงินสกุลยูโรเนี่ยในระยะยาวเนี่ยน่าจะเป็นผลดีแล้วตัวเขาคิดแล้วก็คงจะคงรักษาระบบนี้ไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คงยังเป็นเสาหลักของสกุลเงินที่เป็นสกุลเงินที่เป็นเงินตราต่างประเทศเช่นเดียวกับดอลลาร์เช่นเดียวกับหยวนเช่นเดียวกับพาวด์สเตอร์ลิงเช่นเดียวกับเยนเช่นเดียวกับสวิสฟรังก์ 6-7 สกุลนี่แหละ
เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามทั้งในประเทศเราด้วยแล้วก็ติดตามภาพใหญ่ในต่างประเทศด้วยนะคะ